มาค่ะทุกคน ยายน้อยพร้อมแล้วค่ะ เรามาทำเมี่ยงปลาทูทานกันค่ะ เครื่องปรุงของเราก็พร้อมแล้วนะคะ พริก นี่ตามนี่เลยนะคะ พริกกระเทียม รากผักชี ถั่วตัดละค่ะ แล้วก็นั่นเลย ปลาทูผักค่ะ มาเลยนะคะ เรามาเริ่มตำกันเลยค่ะ มา ตำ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 ใบยาป๊อกๆ เดี๋ยวยายน้อยเอาครกเข้า เอาเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆกันเนาะ มาค่ะ ลุยกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นี่ค่ะ สามสหายค่ะ รากผักชียายน้อยใส่รวมกันไปเลยนะคะ รากผักชีเดี๋ยวลงครกนั่นพริกค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมใส่ไม่หมดเนาะ ใส่แค่นี้นะคะ แล้วยายน้อยก็จะตำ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  ตำให้แหลกเลยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวยายน้อยเปลี่ยนไม้ตีดีกว่าค่ะ โอ้ย เมื่อพริกเราแหลกเรียบร้อยแล้ว ไป อาหารก็กินแล้ว เมื่อพริกเราแหลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายน้อยจะใส่ถั่วตัดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ถั่วตัดลงไปเลย เดี๋ยวยายน้อยใส่ถั่วตัดแค่2ถุงก่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่1ถุงกับ2อันนะคะ ใส่ถั่วตัดลงไป ตำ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  เพราะว่า กระเทียมรากผักชีพริกเราใส่ลงไปแล้วเนาะ อันนี้ก็ใส่ถั่วตัดลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวยายน้อยใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลใส่แค่1ช้อนก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าพูดถึงว่า มันไม่หวาน เดี๋ยวเราค่อยเติมเอาเนาะ น้ำตาลใส่ลงไป1ช้อนก่อน แล้วก็ชูรส ชูรส นี่ชูรสใส่แค่นี้พอ น้ำมะนาว 1ช้อน 2ช้อน 3ช้อน 4ช้อนไปก่อนนะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็4ช้อนเนาะ 1 2 3 4 เพราะว่าถ้ายังไงเนาะ เดี๋ยวเราปรุงอีกได้ค่ะ ตำไปก่อน ค่ะ ถ้าพูดถึงว่ามันแข็งเกินไป ยายน้อยก็จะมีน้ำต้มสุกด้วยนะคะ อันนี้น้ำต้มสุกก่อนค่ะ ดูนะคะว่าแข็งเกินไปหรือเปล่า ตำเครื่องให้เข้ากันเลยค่ะ ถั่วตัด บางคนไม่ใส่ถั่วตัดนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนยายน้อยไม่ได้ใส่ถั่วตัดเนาะ แต่ก่อนยายน้อยใส่ถั่วคั่ว แต่ว่าถ้าใส่ถั่วคั่วแล้วมันต้องมาใส่น้ำกระเทียมดองเนาะ พอดี น้องบอกว่ายายน้อยใส่ถั่วตัดดีกว่า ใส่ถั่วตัด มันจะให้รสชาติที่กลมกล่อมกว่า ยายน้อยก็เลยใส่ถั่วตัดไป ยายน้อยก็คุยเพลินเนาะเมื่อคู่ยายน้อยไม่ได้ตำถั่วตัดให้ละเอียด ดันเอาน้ำมะนาวใส่ลงไปก่อน มันก็เลยเขาเรียกว่าทุลักทุเลสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวน้ำกระเด็นนิดนึงเดี๋ยวเราเอาค่อยๆมาตำตรงนี้ เพราะว่าเมื่อครู่ลืมค่ะใส่แล้วใส่รวมไปเลยลืมใส่ เขาเรียกอะไรน้ำปลาน้ำมะนาวที่หลัง เนาะนะคะ อันนี้เราทำทานเองเนาะมันก็ได้ไม่มีอะไรมากมายหลานอยากทำด้วยอยากทานด้วยค่ะเดี๋ยวยายน้อยชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนชิมก่อน ไม่ต้องมีช้อนกลางเพราะว่าวันนี้เราทำทานกับหลานไม่ได้มีคนอื่น อะไรจะอร่อยขนาดนี้ทุกคน อร่อยเดี๋ยวยายน้อยใส่ น้ำมะนาวให้หมดเลยน้ำมะนาวยายน้อย3 ลูกนะเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำปลาอีก1 ช้อน พอ น้ำต้มสุกเราไม่ใช้แล้วค่ะตอนแรกว่าจะใช้ตอนที่เขาข้นๆเนาะ อันนี้เขาไม่ข้นโอเคค่ะ เสร็จแล้ว ของเราเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็จะใส่ถ้วยของน้ำมะนาวเนี่ยแหละค่ะ ใส่ถ้วยของน้ำมะนาวเลย ไม่น่าเชื่อ ว่าสูตรนี้จะอร่อย ที่ยายน้อยพยายามจับภาพพร้อมกันเพราะว่าเราจะได้บันทึกลงในวิดีโอของเราเนาะ ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเราก็จะไปทอดปลาทูต่อนะคะ เราไปทอดปลาทูต่อกันเลย เทให้หมด เทให้หมด เทให้หมดเดี๋ยวเราก็ไปทอดปลาทูต่อ อร่อยมากๆเอาเขียง ยายน้อยใช้สาก2 อันเลย ยังไม่ล้างเขาบอกว่าถ้าล้างอย่าปวดท้อง <laughs> ไปเราไปทอดปลาทูกันเลยค่ะ นี่ปลาทูอึ๊บ ไป ทอดปลาทูกัน กระทะเราร้อนแล้วใส่ปลาทูลงไปเลยเดี๋ยวเราทอดปลาทูทีละ2 ตัวก่อนเนาะ เผื่อมันไหม้ เพราะว่าถ้าทอด4 ตัวเดี๋ยวปลาทูน้ำมันไหม้เราจะเสียดายค่ะทอดทีละ2 ตัวก่อน เอาปลาทูลงไปเลยน้ำมันร้อนแล้ว ยายน้อยมีเรื่องจะถามนะคะว่า มีใครทอดปลาทูหันหน้าเข้าหากันบ้างหรือว่าทอดตามที่ได้มาเลย โอ้ยมันยังมีพื้นที่เหลือเนาะเดี๋ยวทอดลงไปพร้อมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทอดไปพร้อมกันเลยดีกว่า3 ตัว เอาลงไปเลย พร้อมกันเลย3ตัว อึ๊บ ตะแคงน้ำมันให้น้ำมันมันเผื่อถึงนี่ โอเค หัวไม่กรอบไม่เป็นไร เพราะว่าหัวเดี๋ยวเราเอาให้น้องเหมียว เติมไฟ อึ๊บ เติมไฟไม่ใช้ไฟแรงจนเกินไปค่ะ เสร็จจากปลาทูแล้วเราก็พร้อมที่จะรับประทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวยายน้อยก็จะมีขนมจีนไม่มีเส้นนะคะ มีขนมจีนค่ะ เดี๋ยวจอดไว้ก่อนเนาะ รอปลาทูสุกแล้วค่อยมาทานกันค่ะ สุกแล้ว ปลาทูของเราสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งลงเลย น้ำมันยังไม่ไหม้เนาะ เอาอีกตัวหนึ่งลงไปเลย ว้าว พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคน เตรียมเสิร์ฟ เดี๋ยวน้ำจิ้ม พร้อมแล้วค่ะทุกคน พร้อมทานค่ะ แต่เรายังไม่ทานนะคะ เราต้อง เพราะว่าหลานอยากทานเนาะ เราต้องเอาไปทานกับหลานค่ะ และนี่นะคะ ยายน้อยให้ดูนะคะ หัวหอมที่ยายน้อยซื้อมา ยายน้อยไม่ นี่ ยายน้อยจะเอาไปปลูกนะคะ เพราะว่าเราทานใบเขา หัวเขาเราจะเอาไปปลูกค่ะ มาเก็บของเรียบร้อยแล้ว เราก็มาชิมกันก่อนเลยค่ะ มาชิมกันก่อนเลย ว่าอร่อยขนาดไหน อันนี้เส้นเนาะ เส้น เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อน
ง่ายๆจะลบล้างความเจ็บปวด
ตัดเส้นเนาะ
จากการถูกทอดทิ้งได้หรือไม่มันจะลบล้างความรู้สึกของการถูกปฏิเสธตู้ ATM ของการถูกบอกว่าฉันไม่เป็นที่ต้อนรับเว้นแต่จะมีฉันจะมาด้วยได้หรือไม่
ตัดเส้น อันนี้ยายน้อยชิมก่อนนะคะชิมก่อนนะคะ เอ๊ะจะทำคอนเทนต์ กินแบบคนรวยดีไหมเนาะ
มันจะทำให้สิ่ง
อันนี้ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ยายน้อยค่ะ
555 ที่ไม่ใส่ใจนั้นเงียบลงในใจฉันได้หรือไม่
ปลาทู
ฉันมองไปที่ฝ้ายหญิงสาวที่ยังคงเต็มไปด้วยความเชื่อในทางออกที่ง่ายดาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ของสูนะ เจ้าแมงวันไม่ใช่ของสูนะ
และตอนจบที่มีความสุขฉัน จำเธอได้ในตอนที่เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆถักเปียฟันหน้าล้อเดินตามหลังใครเสมอ
อึบ
และทักดีเสมอ และฉันก็รู้สึกเจ็บแปลบในใจกับ
คนรวยเขาไม่กินกันคำใหญ่เขากินคำน้อยๆ
ที่เธอกำลังพยายามปกป้อง ไม่มีจ้า ฉันพูดเบาๆ ไม่